แต่มันก็ทำให้นายกรัฐมนตรีประเทศนี้หลุดเก้าอี้ได้หลายคนแล้วเนาะ
ครับ ใช่ก็เหมือนกับตอนซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยคือผมก็เคยคุยกับคุณเศรษฐาเขาโดยตรงนะเขาเคยมาให้สัมภาษณ์ที่เนชั่น
เออ เออ
คือเขาก็บอกเขาก็เสียใจตรงจุดเนี้ย คือคำวินิจฉัยให้เขาพ้นตำแหน่งแต่เขาไม่ได้ว่าอะไรแต่เหมือนกับเขาไม่ซื่อสัตย์สุจริตอ่ะคือเขาก็งงว่าเขาไม่ซื่อสัตย์สุจริตตรงไหนคือเขาก็ตั้งคนขึ้นมาคนหนึ่งมาทำงานแล้วคนคนนั้นก็คืออ่ะเคยติดคุกก็จริงแต่มันก็เป็น10
อืม อืม อืม
ปีแล้วอ่ะใช่ไหมฮะ
อืมอืม
คือตอนเนี้ยอ่ะเราอย่าไปดู กิจกรรมของกระทรวงยุติธรรมของท่านทวีเนี่ยกรมราชทัณฑ์เนี่ยคือเขาพยายามที่จะให้ คืนสู่สังคมใช่ไหมให้สังคมยอมรับคนที่เคยติดคุกมาผ่าน กรงขังมาอยู่หลังกำแพงมาต้องมีศักดิ์ศรีเท่ากันเนี่ยอย่างเช่นคุณเสกโลโซเข้าไปตั้งวงมีนบุรีให้มาเล่นข้างนอกเงี้ยคือมันต้องเหมือนกับตอบรับอ่ะแล้วก็ลืมอดีตอ่ะ
อืม อืม
แต่ของเราโอ้โห10
อืม
ปีแล้วยังเป็นอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือเคยโดนคดีเมื่อ25
อืมอืม
ปีก่อนหรือไงเนี่ยที่ว่าไปเคยโกงอะไรใครอ่ะต้องหลุดจากสสเงี้ยครับในยุคที่แล้ว
อืม อ่า